ชื่อชนาชนสำนักบ้านโพกค่ะ มารับฉายแสงที่โรงพยาบาลมหาราช ตอนแรกขอคุณหมอให้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชขึ้นไปดูแล้ว แต่ว่าคุณหมอว่าห้องเต็ม ก็ไม่อยากมาอยู่ที่นี่เท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าไกลอะค่ะ คิดว่าไกลไม่อยากมา แต่ว่าที่โรงพยาบาลมหาราชแออัดแล้วก็เต็ม ถ้าไม่มาก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหน เพราะว่าบ้านอยู่ไกล ก็เลย อยู่ไหน บ้านอยู่หนองบัวลำพูค่ะ ก็เลยมาอยู่ที่หัวทะเล ก็ ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยค่ะ ที่นี่สะอาดสบายแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทุกคนก็เอาใจใส่ดีจะเอาใจใส่
ฉันชื่อพัชชาค่ะ
คนไข้ อนุญาตมาเฝ้า
ใจมาจากมหาราช มาอยู่โรงพยาบาลหัวทะเล รู้สึกว่าดีมาก พวกหมอทุกคน พูดจาก็เพราะ นิสัยก็ดี
อาจจะเปิดละอีก
คิดแล้วไม่อยากจะกลับ คุณหมอให้กลับพรุ่งนี้ซะแล้ว
โรงพยาบาลหัวทะเลเป็นโรงพยาบาลขนาด 30 เตียง ก่อตั้งเมื่อเดือนตุลาคม 2550 โดยความร่วมมือของเทศบาลตำบลหัวทะเล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยอยู่ในการบริหารงานของเทศบาลตำบลหัวทะเล ต่อมาได้มีข้อตกลงโอนการบริหารงานให้แก่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เมื่อเดือนมิถุนายน 2552 เป้าหมายเพื่อลดความแออัดของผู้ป่วยในโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และให้บริการประชาชนในเขตพื้นที่ การจัดระบบบริการ โรงพยาบาลหัวทะเลเป็นหน่วยบริการระดับทุติยภูมิ รับส่งต่อจากหน่วยงานปฐมภูมิ ยกเว้นผู้ป่วยในพื้นที่ของเทศบาลตำบลหัวทะเล สามารถใช้บริการได้เลย โดยไม่ต้องมีใบส่งตัว ซึ่งประกอบด้วยประชาชนที่ขึ้นทะเบียนบัตรทองของศูนย์แพทย์ชุมชนหัวทะเล และศูนย์สุขภาพชุมชนโนนฝรั่ง การบริการผู้ป่วยนอก ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป มีแพทย์ตรวจตลอด 24 ชั่วโมง การให้บริการตรวจโรคเฉพาะทางศัลยกรรม คือโรคที่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัด เช่นก้อนเนื้องอก ไส้เลื่อน มะเร็งเต้านม และอื่นๆ ตรวจโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางศัลยกรรม จากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา การบริการเจาะเลือด บริการนัดเอ็กซเรย์พิเศษ เช่นนัดอัลตราซาวด์ แมมโมแกรม ตรวจสุขภาพ ออกใบรับรองแพทย์ การบริการผู้ป่วยใน รับรักษาไว้ในโรงพยาบาล เป็นผู้ป่วยใน และรับย้ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เช่น ผู้ป่วยระยะฟื้นฟูสภาพ ผู้ป่วยหลังผ่าตัดที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อน ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะฉายแสง การบริการผู้ป่วยฉุกเฉิน ให้บริการตรวจรักษาฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง การบริการผ่าตัดเล็ก ผ่าตัดเล็กทางศัลยกรรม เช่น ตัดหูด ตัดติ่งเนื้อ ก้อนที่เต้านม และอื่นๆโรงพยาบาลหัวทะเลมีทีมงานที่มีความมุ่งมั่น มีทีมงานที่มีความเข้มแข็ง ได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เครือข่ายบริการปฐมภูมิและทุติยภูมิ และมีการปรับปรุงระบบบริการให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานโรงพยาบาล และมาตรฐานวิชาชีพ มีการวางเป้าหมายในการพัฒนาร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ทั้งแผนการพัฒนาระยะสั้นและระยะยาวโครงการต่างๆ และงานพัฒนาคุณภาพที่จะดำเนินการในปี 2552 1. โครงการประชุมสัมมนาจัดทำแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการ 2. โครงการประชาสัมพันธ์โรงพยาบาล 3. โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม 4. โครงการ 5 ส 5. โครงการพัฒนาพฤติกรรมบริการ 6. การปรับปรุงภูมิทัศน์ 7. การปรับปรุงอาคารแพทย์ทางเลือก การเปิดให้บริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลหัวทะเลให้บริการมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง สถานที่และอุปกรณ์ใหม่สะอาด ญาติเฝ้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง และไม่จำกัดเวลาเยี่ยม ไม่ต้องรอคิวนาน ไม่แน่น ไม่แออัด สะดวกใกล้บ้านสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลตำบลหัวทะเล